เฮ้ย ล็อก ล็อก ลุง โอ้ ลุง ลุง ลุงไปอยู่ตรงนั้นเหรอลุง ลุง ลุง ยังไงเนาะลุง ลุง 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 เฮ้ย เฮ้ยลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอ้าวอีกเนี่ย อันนี้เป็น22อ่ะ22คืออะไรวะ Anomaly อึบอึบ Don't move when it's bright ก็คือถ้ามันสว่างเราต้องห้ามขยับใช่ปะ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเกียบ แบบ แค่แบบ โอ้โห เด็กแม่งมาถึงที่เลยอ่ะไอเด็ก ไอ้น้องมาถึงที่เลยเหรอ เฮ้ย ล็อก ล็อก ลุง โอ้ ลุง ลุง ลุงไปอยู่ตรงนั้นเหรอลุง ลุง ลุง ยังไงเนาะลุง ลุง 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 เฮ้ย เฮ้ยลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอ้าว โอ้ย ลุงแม่งเชี่ยอะไร คือก็เดินเข้าไปในนั้นแล้วไม่ใช่เหรอประตูก็เดินเข้าไปแล้วนี่ ก็เชี่ยแม่งเดินมัน โอ้โห สีกูคาประตูเลยอะ ขนาดเข้าไปแล้วน่ะ See next car until abnormality in this car has disappeared จนกว่าสิ่งผิดปกติจะหายไป อะไรผิดปกติ อะไรคือสิ่งผิดปกติ มาหากันเลยทุกคน เอาช้าๆ เอาช้าๆ เอาง่ายๆเลยยังไงก็ต้องเจอแหละผมว่านะ ไม่มีทางไม่เจอหรอก แต่ว่าในคลิปที่แล้วเราก็ไม่เจอหลายทีอยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันคืออะไร เอ้ย มันนี่ไงเราเจอละหัวที่นี่สั่นดิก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  นี่ หายไปละ ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงรถไฟ เอ๊ะ ขบวนที่ 20 แล้วนะครับ 8:30 ถึงรถไฟขบวนที่ 20 ไป <laughs> ไฟมี หาฉันสิ หาฉันสิ มันอยู่ไหนเนาะ เอ๊ะ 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 แวบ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  อันน่ะ มันหลบอยู่นี่ อีหนู อีหนู มันหลบอยู่นี่ เอาตูล็อกอีกแล้วทุกคน จะบอกนะเจอลุงอีกแล้ว นั่นไงชัดแล้ว รอบนี้ไม่ได้สีกูหรอก ตุ๋ยกูใช่ไหม ฮะ พีแดดดี้ใช่ไหมมึงอ่ะ ฮะ จ้องกูอยู่ใช่ไหม จ้องจะเล่นคุณใช่ไหมฮะลุงอย่าฝันเด้อไอ้เชี่ย รอบนี้ไม่แดกหรอกไอ้วิ่งไม่ออกไอ้เชี่ยไปแล้วกู
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เห็นข่าวว่าแบบ เอ้ยชิบหายแล้วชิบวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกทุกคนวิ่ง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  เฮ้ย ตอนแรกวิ่งไม่ออกอะเนี่ยนึกว่าจะต้องว่ายน้ำมาซะละท้ายอันนี้คืออะไรอะ Do not open ก็คือ อย่าเปิดประตูให้เขานะ แต่เราอยากเปิดอะได้ปะ เนี่ย ภาษาไม่ได้ใส่ เนี่ยคือคนโวยวายอยู่ได้ยินปะเนี่ยแย่หูฟังเนี่ยแบบช่วยผมด้วยครับ ทุกคนช่วยผมด้วยครับ เฮ้ยช่วยผมหน่อยติดอยู่ดีติดอยู่ในลิฟต์
เสียงเป็นไรอ่ะ
10 20 30 40อย่าไปเชื่อมันนะเราอย่าไปเชื่อมันนะเราเชื่อคำใบ้นะทุกคน เอ๊ะไปแล้วใช่ปะประตูไม่ดำแล้วเออ ไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ เฮ้ยแสดงว่าเรารอดอะดิ ใช่ป่ะเราวิ่งสู้ฟาสมาเนี่ย ไอ้รถไฟยกเฉย เด็ดแค่รถไฟยกล้อได้ด้วยเหรอวะ โอ้ อยากจะเชื่อ โอ้ยกล้อหน้าไปหนึ่งที ไปละเอาใหม่เอ้ย เฮ้ย อ้าวมืดไปดิ มืดไปดิ มืดไปดิสำรวจไหมเฮ้ยเฮ้ยจริงๆมันมีหลายประตูนี่ ทำเล่นนี่ มีหลายประตูให้ออกอะนี่ เฮ้ย เราต้องเลือกให้ถูกด้วยปะนี่นี่เนี่ยโอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย เชี่ยทุกคนเฉียดเลยปะวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ย แวบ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  เฮ้ย ใจกับวาย ถ้าอยู่คนเดียวใจวายได้เนี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกำลังดูตูอยู่ดีเลยให้ดูรอบนึง เฮ้ยเชี่ย ไม่ใช่ละกูไปละไอ้เชี่ยอยู่ไม่อยู่ใครจะอยู่เอ้ยเหี้ยกูไอ้เชี่ย กูไม่ใช่ละต้องประตูนี้ต้องประตูนี้ โอ้โหใครจะอยู่ก็อยู่ ไกลปูแล้วกูอย่างนี้ ไปไปไป โอ้รอดนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ยังไงสิคำใบ้คำใบ้ ห้ามมอง ห้ามมองเหรอ มองอยู่นี่ไง ยังไงอะมองอะมองไม่สน ไม่มองไม่มองมองเราต้องก้มหน้าก้มตาครับก้มหน้าก้มตาเดิน อย่ามองอย่ามอง ถึงเราจะเอาตัวไปสีก็คงไม่เป็นไรมั้งถ้าเราไม่มองปะวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ๊ย เกือบมองเฮ้ย ไม่มองไม่มองไม่เออไงล่ะ เกือบมองนะ ไม่เกือบหรอกเห็นแล้วแหละแป๊บๆแต่อาจจะแบบยังไม่ถึงแบบเต็มตัวมัน ไฟกระพริบไฟกระพริบ มีคำใบ้ไหม ไม่มีใช่ไหม รอก่อน ไม่มีคำใบ้แต่ไฟกระพริบว่ะ ไฟกระพริบว่ะ ไฟเสียหรือเปล่านี่ต้องตามช่างไฟแล้วนี่ เอ้ย เอ้ย กระจกกระจก โอ้ดีนะเราแบบหลบมาทางไอ้เหี้ยเต็มเต็ม นึกว่าหลบมาแบบ โอ้โหลุงหัวมึงเลือดแล้วมั้งเนี่ยเชี่ย โอ้โห โอ้แก๊กเลย ก็คือนึกว่าแบบหลบมาแบบตรงที่ที่มันแบบบังนะแต่จริงคือเต็มเต็มนะถ้าเป็นคนนี่คือแบบ คนจริงนี่คือแบบเราน่าจะแบบ ขาด โดนเฉือนขาดกระจุยกระจาย โอ้โหไม่น่าเลย ไป ทนเจ็บเท้าหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เอ้ย เชี่ย นี่ก็เสียงกองที่ไหนได้เป็นเสียงมือ มือเปื้อนเลือด มีคำใบ้ปะวะไม่มีได้ปะ มือเปื้อนเลือดมือเปื้อนเลือด หันทางนี้ก็ได้วะ ไม่สนเว้ยไม่มองเว้ย มองกันเลยอ่ะ อ้าว ไม่เห็นมีอ่ะ เอาอยู่นี่เย้ยนี่ มือเปื้อนเลือด มึงไม่ล้างมือก่อนเหรอโอ้ย โอ้ย ทำไมไม่ล้างมือก่อนเนาะทุกคนใช่ไหม คิดผมไหม ล้างมือนิดเดียวเอง มุ่งสู่ เอ๊บ เปิดทำไมอ่ะ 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 คือ หวังว่าเราจะโดดลงไปเหรอ ต้องโง่ขนาดไหนถึงจะโดดลงไปตรงนี้อ่ะ <laughs> ตายพอดี ฝันเถอะไม่แดกเอาหรอกโอ้โห ใช่ไหม หนึ่งละทุกคนใกล้ละใกล้ถึงฝั่งฝัน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงหนึ่งนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกดูไป <laughs> โอเคหนึ่งละใกล้ละใกล้ละไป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 ด่วนๆเลยด่วนๆเลย เดี๋ยวไปออก exit x อ้าว ไฟเสียอีกแล้วแบบนี้ยังไง do not get off คืออย่าออกไปนะ ใช่ไหม ลมควันกูใช่ไหม แต่ไม่ให้กูออก กูจะออกเว้ยนี่มันเปิดประตูอยู่ออกออกกระจกมันเปิดอยู่ หยอกหยอกไม่ออกหรอกออกไม่ได้วะ อ๋อออกได้แล้ว แต่มันบอกเราอย่าออกนะ หรือจะดื้อไหม จะลองดื้อสักหน่อยไหม มันจะเริ่มใหม่แล้ววะเฮ้ยเนี่ย คูคูโดนะเว้ย ออกแม่งเลยอ้าว เราอยากออกมาทำไมอ่ะเราดื้อ ไงอ้าว รถไฟหาย เฮ้ย คูคูโด เฮ้ย เฮ้ย มันวังเวงวิเวกวิเวงโหวงขนาดนี้ เฮ้ย เฮีย น่ากลัวอยู่เนี่ยวังเวงจริง ก็ ไม่เป็นไรนะโทรศัพท์ให้แม่มารับนะ <laughs> หยอกหยอกเอ้ยเฮ้ย ไหววะไปดิอย่างนี้ยาว เฮ้ยเรา วิ่งตามรถไฟไปเลย ใช่ไหม ใช่ไหมเอ้ยมันเริ่มมองไม่เห็นแล้วทุกคน มันมืดเกินไปอ่ะ อุ้ยไม่เห็นอะไรแล้วทุกคนเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวไม่น่าดื้อเลยวะ เอาจริงนะ เอ้ย อ้าว กลับมาที่เดิม ชิบหายละอย่างนี้ ทำไงอ่ะ กลับมาที่เดิมว่ะ สถานีเดิม อ้าว ทำไงอ่ะจะบอกเราต้องเริ่มใหม่ แมวน่ะ Can go home ไม่สามารถกลับบ้านได้ แล้วทำไงอ่ะ เชื่อไม่น่าดื้อเลยทุกคน ไม่น่าดื้อเลย เหลือแค่หนึ่งด่านเองก็จบแล้วอ่ะเราต้องเริ่มใหม่จริงวะเนี่ยไอ้เชี่ย โอ้ จบแบบนี้ แบบนี้ นะ
1 hour later.
โอ้จบแล้ว cannot go home โอเคโอเค เข้าใหม่ โอ้ย ไป โอ้จบเลย อย่างน้อยเราก็เก็บ achievement ไปได้นะเอ้ย แต่มันกลับมามันก็เป็นหนึ่งใหม่นะ เอ้ยอย่างน้อยเราได้ achievement มาหนึ่ง แต่กลับมามันก็เป็นหนึ่งใหม่โอเคไม่เป็นไรแสดงว่าเราก็ใกล้เหมือนเดิม มาละมาละ Do not get off โอ้รอบนี้กูไม่ไปละกูยอม กูขอโทษ กูขอโทษเจอคุคุโดอีกแล้วกูไม่เอาละพอกันทีนั่งเลยแล้วกัน ใจเย็นเลยเนี่ย เนี่ย นั่งไขว่ห้างแบบใจเย็นๆน่ะทุกคน ดีปะ รอ อย่าไปหาดื้อนะ ยังไง ผิดยังอะ รอบนี้กูไม่ไปหรอกจริง จริงจริง จริงจริง <laughs> โอ้โหคุโด ไป อ้าวรถไฟขับต่อแล้ว หมอกหายไปละ หมอกบางๆและควัน คลายอ้าว มันร้องไงต่อวะ คลาย อ้าวถึงแล้วทุกคน Exit 8 นะ ที่นี่เลย ชานชาลา Exit 8 100% ไป ไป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  ตึ๊บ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  ออกแบบชิวๆโอ้รถไฟหายไปเลยวะ เราไปทางนี้ได้ปะเมื่อกี้เรารอบที่แล้วเราไม่มาทางนี้ จริงๆน่าปีนรั้วได้นะ ถ้าเราโดดลงไปนี้เป็นไงวะ จะดื้ออีกแล้วใช่ไหม <laughs> โดดได้ปะวะ ตึ๊บตึ๊บโอ๊ย
นั่นเป็นเรื่องโง่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
โดดได้นะแต่ร่วง ตกกระตาย ก็มาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูล็อกอีก ไม่เป็นไร รอบนี้เรา กลับไป Exit 8 ละ จริงจริงจริง โอเค ก็ น่าจะจบแล้วนะทุกคนประมาณนี้สำหรับเกมนี้ วันนี้ได้ให้ดูก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม โอเคติดบัตร สถานีพระราม 9นะสถานีนี้ก็ ถ้าเป็น MRT ใช้บัตรเครดิตจ่ายได้นะ ชิวๆใช่ปะเฮ้ยแต่เรายังไม่เคยไปทางนี้เลยวะ ลองดิ แต่นี่มันฉากใน Exit 8 เลยนะ เนี่ยวิ่งวนเงี้ยตึ๊บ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 แล้วก็จะมาโผล่ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณที่รับชมและติดตามมากๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ ไปละบรี